สวัสดีผู้เล่นทุกคน วันนี้เราจะพาผู้เล่น แต่ละคนเข้ามาในเกมสควิดเกมของเรา ผู้เล่นพร้อมหรือยัง
ไม่พร้อมแล้วครับ
ก่อนอื่นเราจะให้รายงานตัวก่อนนะว่ามีใครบ้าง หมายเลข 456 ชื่ออะไรครับ
ได้ครับ
หมายเลข 007 ชื่ออะไรครับ
คุณเขาครับ น้องตุ๋ม
หมายเลข 067 ชื่ออะไรคะ
หนูดี หนูดีทีวีจ้า
หมายเลข
ลาบู
ลาบูบู ชื่ออะไรคะ
หนู
หมิงหมิง
ด่านแรกของเราก็คือขนมแกะน้ำตาล
โอ๊ยไม่เอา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 
มันเก่าแล้วใช่ไหมทุกคนผู้เล่น
ใช่
ใช่แล้ว ตอนนี้มันซีซั่น3แล้ว เราจะมาแกะน้ำตาลยังไง
อยากแกะอยากกิน
เราอยากกระโดดเชือกใช่ไหม
อยากกิน
ใครอยากกระโดดเชือกยกมือ โอ้โห ตอนนี้ผู้เล่นของเราต้องการกระโดดเชือกยักษ์ เอายังไงดี ถ้าอย่างนั้นเรายังไงดี
แน่ใจใช่ไหมว่าจะเล่นกระโดดเชือกยักษ์
แน่ใจ
ถ้าแน่ใจแล้วก็ไปกันเลย
โอ้ กระโดดแบบอันนี้คือกระโดดได้ประมาณ50 คนเลยนะเนี่ย
นี่คือด่านกระโดดเชือกยักษ์ทุกคน มันใหญ่มากอ่ะ แล้วมันก็ยาวมากด้วย พร้อมหรือยังผู้เล่น 4 5 6 พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว เราเริ่มกันเลย พร้อมแล้วนะเด็กๆ พร้อมแล้ว เริ่มกันเลย โก เลยโอ้โห อันนี้ซ้อมไหม
ซ้อม
อ่ะซ้อมโอ้โห มันยากมาก อ่ะอันนี้เริ่มของจริงนะ ทุกคนจะมีคนละ5หัวใจ อ่ะ 3 2
Let's go.
1 2 3 4 5 6โอ้ มีแต่คนเก่งๆนะทุกคน โอ้โห ทุกคนเมื่อกี้มิงมิงโดนไป เด็กๆพร้อมนะ พร้อมแล้ว เริ่ม
ยูหูใครกันนะ
โดนนะเด็กๆโอ้โห
ฉันเพื่อนเธอไงล่ะ
3
เข้ามาได้แล้วจ้า
โอ้โห
4 5
โอ้เพื่อนเอ๋ยโอ้เพื่อนเรา
ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โหทุกคนเก่งมาก
โด แล้ว
ทุกคนเก่งมากเลย
โอ้เพียงเอ๋ยโอ้เพียงเรา
เอ้ย เอ้ ยผ่าน โอ้โหทำไมมันผ่านง่ายดายจังเลยเราจะให้น้องนายนะค่อยๆเดินค่อยๆเดินมาแล้วตัวเนี้ยเป็นเหว
เป็นเหวต้องกระโดดข้ามไม้นี้
กระโดดข้ามไม้นี้
ใช่ตอนต้องกระโดดอย่างนี้ ต้องกระโดดอย่างนี้
ตึง
แล้วพอตรงนี้ก็ต้องกระโดด
ตึงโอ้โหง่าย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 
มันจะ ข้ามมาถึงฝั่งนี้
ได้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 
ไปด้วยไงมันต้องกระโดด
โอเคนะพร้อมแล้วนะ พี่นายพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปเจอกันเลย
Let's go
3 2โอ้1โอ้อีกทีหนึ่งโอ้โห เย้ พี่นายผ่านเข้ารอบไปเลย พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเจอพี่หนูดีกันเลย3 2 1
โอ้
2โอ้ โอ้ ผ่านแล้วโอ้โหเก่งมาก
รอบเดียว
พร้อมยังพี่หมิงพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเล
Let's go
ย 3 2เริ่ม ตูโอ้โหรวดเร็วมากโอ้โอ้
ผ่านไหม ผ่านไหม
ผ่าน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  ด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะทุกคนก็คือว่าเด็กๆแต่ละคนนะจะต้อง
แข่งแล้ว
กระโดดตามกันมาห้ามโดนเชือกนะถ้าโดนเชือกหัวใจอ่ะของผู้เล่นก็จะลดไป พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมไหมคะ
พร้อมอยู่แล้ว
พร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคนะทุกคนตอนนี้ผู้เล่นเราพร้อมแล้ว เราจะเริ่มกระโดดแล้วนะคะ เอา
ยัง
ไปไหน ไปไหน มา3 2โดดโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ดีมาใกล้เกิน
วิ่งวิ่งหัวใจลดไป1ดวง ด่านต่อไปนะจะเป็นด่านให้เด็กๆแกะน้ำตาลนะทุกคนจะมีหลายรูปเลยนะ
มีสลับที่ด้วยสลับที่ด้วย
อันนี้จะเป็นรูปดาว
อย่าเพิ่งมียังไม่สลับที่ ได้ยินมันมีพูดแล้ว
อันนี้จะเป็นรูปวงกลม
ได้ยินมันมีพูดแล้วอ่ะ
แล้วนี่ก็จะเป็นรูปล่ม
มีรูปที่พี่นายอยากได้ที่สุด
แล้วนี่ก็จะเป็นรูปดอกไม้ ในจำนวน
ต้นไม้
4รูปนี้ผู้เล่นน่ะจะต้องได้ไปคนละ1ชิ้นแต่ผู้เล่นน่ะจะไม่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะได้ไหน
โอเค
คิดว่าอยากจะได้รูปอะไรมากที่สุดครับผู้เล่น007
จะได้สี่เหลี่ยมแต่มันไม่มี
ไม่มีเอาอะไรแทนครับ
วันกลม
วงกลม อ่ะ พี่หนูดีอยากได้อะไรคะ
อยากได้อาดอกไม
ด้อกไม้โอเคนะทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
ไม่ได้
พร้อมแล้วเราไปเริ่มเกมกันเลย
มาแล้วครับ
พร้อมนะครับหลับตาหน่อย
ขนมแกะน้ำตาลปริศนามาแล้วนี่ เดี๋ยวเด็กๆจะต้อง หยิบเอาอันนึงนะจะไม่มีใครรู้นะว่าในเนี้ย
มีอันซ้ำไหม
แต่ละอันจะเป็นอะไรไม่มีอันซ้ำกันเลย
แล้วทำไมถึงวงกลมสองลูก
เอายังไงดีใครจะเป็นคนหยิบก่อน
เหมือนกัน
อ่ะหยิบเลยใครอยากหยิบก่อน
เอางี้ดีกว่าปล่อยยิงฉุบกันดีกว่าใครชนะ
ต้องเอานายออกก่อน
ได้หยิบก่อน
เห็นนายอ้อย
เอาโอน้อยออกก่อนใครแปลกสุดใครแปลกสุดได้หยิบก่อนนะ Okay.
อ่ะโอน้อย
ออก
ออก
เอาขุนเขาได้หยิบก่อน
ของเขาหยิบเลยนะ
ก็ยังไม่รู้นะขุนเขาก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอันไหน
อย่าเพิ่งดูนะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับ
อย่าเพิ่งแกะนะอย่าเพิ่งแกะนะ
อุ้ยอยากได้
คนที่สองเอาน้อย
เอาไป โอน้อยออก
ออก
พี่ดีหยิบ
พี่ดีพี่ดีพี่ดีนะครับพี่ดี
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ ยังไม่มีใครรู้
อย่าเพิ่งเปิดนะครับอย่าเพิ่งเปิด
แล้วอันนี้
โอน้อย
มีเอาโอน้อยออกได้ไงสองคน <laughs> ขอยิงชุบ
เอาเป่ายิง ชุบ
ชุบ พี่นายหยิบ
พี่นายเอาไหนครับ
อันนี้ครับ
มิงมิงได้ไป
นี่พี่เปิดนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวทุกคนเปิดพร้อมกันนะ
เดี๋ยว 3 2 1เปิดเลยครับเปิดเลยครับทุกคนเปิดเลยครับได้อะไรกันครับผู้เล่น
ได้วงกลมครับ
น้องนายได้อะไรครับ
วงกลมครับ
น้องนายได้วงกลม
สลับกันไหมได้ไหมค่ะ
ขุนเขาได้ดอกไม้ง่ายไหมง่ายไหมง่ายเนี่ย พี่ดีได้ดาว
ขออนุญาตนะขออนุญาตเปลี่ยนได้ไหมอันนี้ร่องมันไม่เยอะมันแกะไม่ได้
โอ้ไม่แน่ใจนะต้องถามผู้เล่นนะไอ้ต้องถามผู้คุมนะ
หนูเปลี่ยน กับหมิง
เอ้ยน้องนายเปลี่ยนกับมิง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 ก็เลยได้วงกลมน้องนายก็ได้รูปล่มนะผู้คุม
ครับ
ยังไม่มีไม้เลย
นั่งลงก่อนนะผู้คุมเขาบอกว่ามันไม่ค่อยมี
ครับ ไหนครับ
ร่องขอเปลี่ยนได้ไหม
ทำไมเรื่องมากอย่างนี้คนนี้
ได้ไหม
ทำไมนะ
มันไม่มีร่องขอเปลี่ยนได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวจะไปดูให้
ตอนนี้เราเริ่มจับเวลาแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผู้เล่นทุกคนกำลังขมักเขม้นในการแกะมาก โอ้โห พี่ดีค่อยๆแกะไปแล้ว แล้วก็กินแทะไปด้วยนะ โอ้มิงมิง มิงมิงเป็นไงมิงมิง
อร่อยนะ
โอ้โห แกะเรื่อยๆนะ ทุกคนมีเวลาเท่าไหร่ครับผู้คุม
มีเวลา1 นาที
เฮ้ย1 นาทีเหรอ ต้องเร่งมือแล้วแหละ เป็นไงพี่นาย โอ้พี่นาย รูปยากด้วยนะเนี่ย แทะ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 ไปด้วย แทะไปด้วย คุณเขาเป็นยังไงครับ
มันแข็งง่ายขึ้น
มันแกะง่ายระวังแตกนะขุน โอ้บาดเสียวขุนแตกมากเลยอ่ะโอ้คุณแทะเร็วไปเปล่า เฮ้ย
ไหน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  โอ้อ้าวทุกคน ตั้งใจมีเวลาอยู่แค่ เฮ้ยอะไร อ๋อรู้แล้ว
ผู้เล่น007 หัวใจหายไป1ดวง
ทำใจ นี่ครับ
เฮ้ย ผู้เล่น 456 หัวใจหายไป1ดวง เฮ้ย
ไปเสร็จยัง
มิงมิง เฮ้ย ผู้เล่นมิงมิง
เฮ้ย
เฮ้ย ได้ไหมอ่ะแหว่งไปนิดนึงอ่ะ
ไหน อุ้ยได้
เอ้ย ผ่านเข้ารอบไปเลย ตอนนี้เหลือผู้เล่น007 คนเดียวนะ เฮ้ย
067
ไม่มันนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เหลืออีก10 วินาที 9 8
8 7
7
6
5
5 4
4
3
3 2ไหน 1 หมดเวลาวางมือครับปล่อยมือลงปล่อยมือลงครับ
โอ้ เป็นไงครับ
อะไรเนี่ย อะไร
พี่หนูดี หัวใจลดไป1ดวง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะสรุปคะแนนของผู้เล่นในวันนี้กัน พี่หนูดีเป็นผู้ชนะไปในเกมนี้ เหลือหัวใจ4ดวง เย้ น้องไนล์เหลือหัวใจ4ดวง
เย้
ขุนเขาเหลือหัวใจ
ที่ด้วย
4ดวง มิงมิงเหลือหัวใจ กี่ดวง
สี่ นายแบ่งให้
นายแบ่งให้เหลือ4ดวงโอ้โห
แต่ว่าพี่นันก็รู้
เกมนี้มีแต่คนชนะนะทุกคนโอ้สำหรับเกมนี้เราก็ขอตัวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป เล่น เกมสควิดเกมซีซั่นหน้านะซีซั่นนี้ขอตัวลาแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีโอ้นายชอบของเขาทีวีหนูดีเกมเมอร์ขอป้าอัดติดตามค่ะ
กด บ๊ายบาย